ใหญ่โตอลังการสมชื่อ Bangsue Grand Station เลยค่ะ ซึ่งถ้าใครผ่านไปมาแถวหลังสวนจตุจักรหรือขับรถบนทางด่วน ผ่านแถวบางซื่อ จะเห็นสถานีกลางบางซื่อสถานีรถไฟใหญ่ที่สุดในอาเซียน พื้นที่ใช้สอยรวมกว่า 300,000 ตารางเมตร ตอนนี้ก่อสร้างเกือบแล้วเสร็จ 100% พร้อมที่จะเปิดใช้งานจริงปลายปี 2564 นี้ค่ะ สถานีกลางบางซื่อจะเป็นศูนย์กลางระบบรางที่ใหญ่และทันสมัยที่สุดในอาเซียน เพราะจะรวมการขนส่งทางรางไว้ที่นี่ทั้งรถไฟทางไกลระหว่างเมือง รถไฟชานเมืองสายสีแดง รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน รถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์และรถไฟความเร็วสูงก็จะเชื่อมกันที่นี่แหละค่ะ ตัวสถานีนะคะจะโดดเด่นและสะดุดตามากๆค่ะ พัฒนาบนที่ดิน 120 ไร่ เป็นอาคารสูง 4 ชั้น มีความยาว 596.6 เมตร ความกว้าง 244 เมตร ความสูง 43 เมตร ใหญ่โตอลังการสมชื่อ Grand Station เลยค่ะ บริเวณด้านหน้าทางเข้าจะมีนาฬิกาเลข 9 เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรเป็นตัวนาฬิกาที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 6 เมตร ติดตั้งบนผนังกระจกของทางเข้าสถานี สูงจากระดับพื้นดิน 21 เมตร ตรงนี้ค่ะถือเป็นจุดแลนด์มาร์คของที่นี่เลย มองมาแต่ไกลก็เห็นนาฬิกาเรือนยักษ์เลยค่ะ เข้ามาด้านในสถานีกลางบางซื่อบริเวณชั้น 1 มีพื้นที่รวม 87,200 ตารางเมตร และเป็นโถงหลักที่เป็นพื้นที่ส่วนกลาง กว้างขวางและเพดานสูง พื้นที่ตรงนี้ค่ะเป็นโถงพักคอยสำหรับผู้โดยสาร ร้านค้า ศูนย์อาหาร และมีห้องน้ำบริการค่ะ บริเวณตรงนี้ค่ะจะมีน้อง robot service คอยให้บริการแนะนำข้อมูลและช่วยเหลือ เรียกได้ว่าไฮเทคและทันสมัยมากๆ ตอบโจทย์การให้บริการด้วยเทคโนโลยี 5G ไปเลยค่ะ ส่วนบริเวณชั้นใต้ดินของสถานีกลางบางซื่อ ก็จะมีพื้นที่จอดรถรองรับรถยนต์ได้กว่า 1,624 คันค่ะ ส่วนพื้นที่ชั้นลอยจะเป็นพื้นที่ของร้านค้าและร้านอาหาร และห้องควบคุมค่ะ เข้ามาดูส่วนด้านในกันบ้างนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่จำหน่ายตั๋วโดยสาร จะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนใหญ่ๆ คือ โซนรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงอยู่ด้านทิศใต้ของอาคาร โซนรถไฟทางไกลระหว่างเมืองอยู่ตรงกลาง และโซนรถไฟฟ้าความเร็วสูงอยู่ทางด้านทิศเหนือ และทุกๆโซนมีบันได บันไดเลื่อนและลิฟต์คอยให้บริการ รวมถึงตู้จำหน่ายตั๋วอัตโนมัติให้บริการด้วย บริเวณตรงนี้ยังจะมีจุดเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินหรือ MRT ด้วยค่ะ ระยะทางประมาณ 500 เมตร บริเวณชั้น 2 พื้นที่รวม 79,600 ตารางเมตร จะเป็นชานชาลา มีทั้งหมด 12 ชานชาลาด้วยกัน แบ่งเป็นรถไฟฟ้าสายสีแดงไปรังสิต 2 ชานชาลา รถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อนไปตลิ่งชัน 2 ชานชาลา และรถไฟทางไกลระหว่างเมืองสายเหนืออีสานใต้ตะวันออกตะวันตกอีก 8 ชานชาลา ส่วนพื้นที่ชั้น 3 พื้นที่รวม 58,900 ตารางเมตร เป็นชานชาลาของรถไฟความเร็วสูง 4 สายด้วยกัน ซึ่งเป็นโปรเจกต์ในอนาคต รถไฟความเร็วสูงค่ะ จะเชื่อม 3 สนามบิน ดอนเมือง สุวรรณภูมิ อู่ตะเภา กรุงเทพโคราช กรุงเทพเชียงใหม่ และกรุงเทพหัวหิน ซึ่งพื้นที่บริเวณนี้ค่ะ ยังไม่เปิดให้บริการจนกว่าจะมีรถไฟความเร็วสูงมาเปิดให้บริการค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับสถานีกลางบางซื่อใหญ่โตอลังการสมชื่อ Bangsue Grand Station ไหมคะ และสถานีแห่งนี้จะเป็นชุมทางรถไฟที่มีขนาดใหญ่สุดในอาเซียน และเป็นสถานีรถไฟหลักแห่งใหม่ของบ้านเรา ที่จะรวมรถไฟในทุกๆระบบมาให้บริการในที่แห่งเดียว ทั้งรถไฟสายสีแดง รถไฟทางไกลระหว่างเมือง สายเหนือ อีสาน ใต้ ตะวันออก ตะวันตก รวมถึงรถไฟความเร็วสูง และยังเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินด้วย ใครที่อยากจะลองใช้บริการสถานีกลางบางซื่อเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคม 2564 นี้ ซึ่งเขาจะเปิดให้ทดลองใช้บริการแบบฟรีๆกันเลยค่ะ และเปิดให้บริการเต็มรูปแบบเชิงพาณิชย์ หรือว่าเริ่มเก็บค่าบริการโดยสาร ประมาณเดือนพฤศจิกายนปี 2564 นี้แหละค่ะ ขอแสดงความดีใจกับทุกท่านที่ได้ใช้บริการรถไฟฟ้าเส้นทางนี้ด้วยนะคะ เป็นอีกทางเลือกใหม่ของการเดินทางเชื่อมต่อชานเมืองเข้าสู่ใจกลางเมืองได้ง่าย สุดท้ายนี้ฝากติดตามกด Subscribe ช่อง Home Buyer ของเราไว้ด้วยนะคะ จะมาอัปเดตรถไฟฟ้าเส้นทางต่างๆ ให้ดูกันเรื่อยๆค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ